สวัสดีจ้า วันนี้มีโกสนเข้ามาใหม่นะคะ หลายรูปแบบสีสวยๆ ฟอร์มสวยๆนะคะ ต้นใหญ่ๆ พุ่มใหญ่ๆ เห็นแบบนี้นะคะ ให้กันไปในราคา 250 บาทค่ะ มีโปรด้วยนะคะ 10 แถม 1 กันไปเลย จัดส่งฟรียกกระถางค่ะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ เริ่มกันที่กระถางแรกกระถางนี้ค่ะ มีชื่อว่ายอดขุนพลค่ะ ยอดขุนพลกระถางนี้มีความพิเศษมากเลยนะคะ ทั้งสีสวยทั้งพุ่มใหญ่หลายช่อหลายกิ่ง ส่งยกทั้งกระถางแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ถอดนะ ยอดขุนพลขึ้นเป็นกระถางแรกค่ะ 250 บาทจัดเก็บเลยค่ะ กระถางต่อมานะคะ สีสันสวยงามเหมือนกัน ชื่อว่าท่าช้างนั่นเองนะคะ กัดสีเต็มเต็มเลย เต็มแทบทุกใบเลยนะคะ ยอดที่เห็นเขียวๆเหลืองๆนี่ก็คือจะกัดสีตามๆกันมานะคะ ท่าช้างค่ะ 250 บาทจ้า ต่อกันด้วยรุ่งอรุณค่ะ รุ่งอรุณวันนี้มีหลายช่อเลยนะคะ เป็นฟอร์มแบบนี้เลย หลายช่อเลยค่ะ 3 กิ่งหลักๆใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ 2 กิ่งกำลังแซมอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านล่าง รับไปเลยค่ะ 250 บาทสำหรับรุ่งอรุณกระถางนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ 250 บาทค่ะ ต่อกันด้วยบางกอกน้อยนะคะ บางกอกน้อยกระถางนี้กัดสีทุกใบเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากจริงๆ กัดสีทุกใบเลยแดงแบบว่าแดง แดงแจ๊ดเลยแหละ แดงเข้มเลยแหละค่ะ 250 บาทนะคะ บางกอกน้อยค่ะ บางกอกน้อยค่ะ กระถางนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หลายช่อด้วยนะคะ ต่อกันด้วยเศรษฐีหาดใหญ่ค่ะ เศรษฐีหาดใหญ่ใบใหญ่ลายเด่นชัดเจนเลยนะคะ กัดสีสวยแล้วด้วย เศรษฐีหาดใหญ่ค่ะ 250 บาทค่ะ โคนลำต้นแข็งแรงนะคะ กิ่งก้านสาขาสวยเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยค่ะ เศรษฐีหาดใหญ่ค่ะ ต่อกันด้วยทรัพย์เพิ่มพูนค่ะ ชื่อดีมีความเป็นสิริมงคลนำไว้ประดับบ้านประดับเรือนได้เลยนะคะ ทรัพย์เพิ่มพูน นี่ค่ะ ทรัพย์เพิ่มพูนนะคะ 3 ยอดเลย แบบนี้ค่ะ สวยเลยค่ะ ทรัพย์เพิ่มพูนค่ะ กัดสีสวยงามมาก ส่วนกระถางนี้มีชื่อว่าสยามไดมอนด์ค่ะ สยามไดมอนด์สมบูรณ์มากเลยค่ะ ทั้งสีแล้วก็ใบแล้วก็ฟอร์มนะคะ แตกกิ่งข้างๆแล้วด้วยค่ะ นี่เขามีกิ่งแล้วนะคะ นี่แบบนี้คือมีกิ่ง คือเขารากเขาเดินดีสมบูรณ์ค่ะ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ สยามไดมอนด์ค่ะ สวยงามมากเลย 250 บาทจ้า ต่อกันด้วยดาราจักรค่ะ ดาราจักรสูงค่ะ มีความสูง เขาสวยโดดเด่นนะคะ สีเขาเนี่ยมีความเป็นระยิบระยับเลยทีเดียวค่ะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ โห สวยงามมาก สูงมากเลยค่ะ ดาราจักร 250 บาทจ้า ต่อกันด้วยไอยเรศค่ะ ไอยเรศเป็นไม้ใบบิดเกลียวนะคะ กัดสีเหลืองๆ ไซส์นี้พุ่มนี้4กิ่งใหญ่ๆเลยนะคะ ไอยเรศค่ะ เวลาเราส่งยกกระถางดูรากนะคะ ดูรากของน้อง สมบูรณ์มากเลยค่ะ ทั้งสีและก็ฟอร์มนะคะ ไอยเรศจ้า ต่อกันที่ปลาเงินค่ะ ปลาเงินกระถางนี้ โอ้โห กัดสีสวยมากเลยค่ะ ฟอร์มดีมากเลย ฟอร์มเดี่ยวก็จริงแต่ว่าใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มาก แผ่กระจายออกด้านข้างนะคะ โชว์เด่นเป็นสง่าด้วยสีเงินเงินของเขานะคะ ปลาเงินค่ะ อันนี้น้องมีชื่อว่าสายทานนะคะ เอาออกจากกล้องก่อนจะได้ให้คนออกก่อนจะได้เห็นไม้เด่นๆนะคะ สายทาน กระถางนี้สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ กัดสีชมพูสวยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากเลย สายทานค่ะ 250 บาทจ้า
ยอดขุนพลฟอร์มเดี่ยว
อันนี้ยอดขุนพลอีกกระถางหนึ่งนะคะ ฟอร์มเดี่ยวซึ่งกัดสีต่างกันกับกระถางแรกนะคะ เขาจะออกสีแดงๆเข้มๆดำๆดุๆนะคะ พอดีเขาก็อยู่ในสภาพอากาศอีกแบบหนึ่งที่แสงน้อยลงเขาก็จะดำแดงแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์สำหรับโกสนที่เป็นไม้โชว์ใบนะคะ ไม่ง้อดอกเปลี่ยนสีตามแสงไปเรื่อยๆค่ะ นี่เลยค่ะ ยอดขุนพลค่ะ เอากระถางไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ กระถางแรกหรือกระถาง เกือบสุดท้าย <laughs> นะคะ อันนี้คือโชคเศรษฐี โชคเศรษฐีต้นนี้กระถางนี้มี3ช่อเลยค่ะ สูงเป็นไม้ใบกลมสีเหลืองนะคะ กัดสีเหลืองอร่ามสวยงามชื่อดี เป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ โชคเศรษฐีจ้า ช่อใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ สีสวยๆกันไปเลยค่ะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ น่ารักจังเลย ชื่อว่า เศรษฐีตลิ่งชันค่ะ เศรษฐีตลิ่งชันกระถางนี้ กัดสีเต็มเลยนะคะ น่ารักตะมุตะมิเชียวค่ะ หลายยอดเลยทีเดียว มีแอบกลายด้วยนะคะ นี่ใบด้านบนนี่แอบกลายมานะคะ 250 บาทค่ะ เศรษฐีตลิ่งชันนะคะ ปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายกันด้วย หัวใจเศรษฐีค่ะ มอบหัวใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ หัวใจเศรษฐีมีแบบนี้เลยค่ะ พุ่มเยอะนะคะ กิ่งพันธุ์ก็เยอะ กัดสีแดงๆเลยค่ะ แดงไม่มีข้อแม้ไม่มีเว้นว่างเลยนะคะสำหรับหัวใจเศรษฐี 250 บาท จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ใครสนใจก็โทรได้นะคะ ที่เบอร์ 063 697 4664 หรือจะทักแชทหาแม่ค้าก็ได้เลยค่ะ สวัสดีจ้า